ติดตั้งรีโมทปุ่มสตาร์ทนะครับ อัปเกรดนะครับ TOYOTA FORTUNER นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ เอ ที ซี วิทยุนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ on เช็คระบบแผงหน้าปัด ถ้าต้องการสตาร์ทนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ หลังจากล็อกรถด้วยรีโมทเดิมนะครับ ระบบปุ่มก็จะไม่ทำงานนะครับ กดคลายล็อก ปุ่มก็จะกลับมาทำงานนะครับ หลังจากที่เราคลายล็อกรถแล้ว ปุ่มจะทำงาน สอง นาทีนะครับ หลังจากนั้นปุ่มก็จะหยุดการทำงานไปนะครับ ต้องกดคลายล็อกซ้ำหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเปิดระบบนะครับ เป็นระบบ safety นะครับตัวนี้ สั่งล็อกนะครับ ฟังก์ชันสั่งสตาร์ทนอกรถนะครับ ในชุดอัปเกรดนะครับ กดล็อกสามครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ สังเกตว่าเครื่องยนต์จะสตาร์ทติดนะครับ ภายใน สิบถึงสิบห้า นาทีถ้าเราไม่กลับมาที่รถเครื่องยนต์ก็จะดับลงเองนะครับ ในชุดอัปเกรด ฟังก์ชันรีโมทจะไม่ทำงานนะครับ ในกรณีสตาร์ทนอกรถครับ ต้องไขกุญแจเปิดรถเข้าไปนะครับ ตัวนี้เราต้องสตาร์ทซ้ำนะครับ หลังจากที่เหยียบเบรกนะครับ กดคลายล็อกซ้ำนะครับ แล้วถึงจะสตาร์ทได้นะครับ